ฮัลโหลสวัสดีการยามเย็นๆนะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นสักทองเก่านะคะ ซึ่งเรารื้อมาจาก บ้าน ไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้ทั้งตรงเลยนะคะ ลูกค้า จะเป็นหน้าเก้านะคะ จะเป็นหน้าเก้าทั้งหมดทั้งตรงเลยนะคะ ความยาวก็จะมีตั้งแต่ 11 ศอกนะคะ ลูกค้า 12 ศอก 13 ศอก 14 ศอก ไปจนถึง 16 ศอกก็คือ 8 เมตรนะคะ ชุดนี้สวยมากๆนะคะ ดูหน้าไม้นะคะ ลูกค้า หน้าไม้จะเต็มเต็มอย่างนี้เลยนะคะ หน้าไม้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความหนาก็จะอยู่ที่3เซนครึ่งเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็3เซน3เซนครึ่งถึง3เซน นะคะสำหรับความหนานะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ ยาว 6 เมตรนะคะ คือ 12 ศอกนะคะ ยาว 13 ศอกก็คือ6เมตร50นะคะ ลูกค้านะ ยาว 14 ศอกก็คือ 7 เมตรนะคะ ยาว 16 ศอกอย่างนี้นะคะ ลูกค้าคือ 8 เมตรนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ทั้งตรงนี่คือหน้าเก้าทั้งหมดนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสำหรับหน้าไม้หน้าเก้าก็ จัดได้นะคะสำหรับชุดนี้ค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ ดูหน้าไม้เต็มอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าสวยมากๆนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดเลยจะมีอยู่ 37 แผ่นนะคะ ทั้งตรงนี้นะคะ 37 แผ่นแล้วก็ รวมทั้งหมดได้อยู่ที่ 3.3 ยกนะคะ ลูกค้า 3 ยกกว่าๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เรามาจัดขายกันอยู่ที่ยกละ 32,000 นะคะ ลูกค้า 32,000 นะคะ กับไม้ที่ ยาวๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ ยาวๆแล้วก็สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ยาวๆสวยๆมาดูลวดลายเขานะคะ ลายเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สักนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลายสักนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านที่เก่ามากๆนะคะ ลูกค้า เก่ามากๆ 8-90 ปีเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับบ้านที่เรารื้อมาแต่ละหลังนะคะ คือเก่าจริงนะคะ ลูกค้าเก่าและเก่าและเก่าจริงๆนะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมดก็จะตกอยู่ที่ ยกละ 32,000 3 ยกกว่าๆก็ตกอยู่ที่ 107,000 นะคะ ลูกค้า 107,000 นะคะ เรามาจัดโปรลดกันเหลืออยู่ที่ 105,000 กันแล้วกันนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ลดกันไปได้นิดหน่อยนะคะสำหรับไม้สักนะคะ เราจะลดมากไม่ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าชุดนี้ก็คือซื้อมาแพงมากๆนะคะ ไม้เขายาวนะคะ ไม้ยาวพอเราซื้อบ้านแบบถ้าไม้ยาวเนี่ย เราก็จะซื้อแบบแพงนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาค่อนข้างจะคือเดี๋ยวนี้เจ้าของบ้านเขาก็จะรู้นะคะ ว่าไม้เขาสวยแล้วก็ยาวอย่างเงี้ย ราคาจะขนาดไหนนะคะ เราก็จะคือต้องเหมือนกับว่า เราอยากได้ก็ต้องซื้อนะคะ ลูกค้านะก็ซื้อแพงไปอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็มาขายกันในราคานี้จริง ๆ แล้ว ถ้าทางภาคเหนือเขาขายกันอยู่ที่ 45,000แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนี้นะคะสำหรับ หน้า9หน้า10อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ยาวขนาดเนี้ย 45,000นะคะ แล้วก็หนา หนาอย่างนี้อย่างนี้นะคะ3 เซน3 เซนครึ่งอย่างนี้นะคะ 45,000นะคะ ลูกค้าเอาในอันจริง ๆ ไปถามได้เลยนะคะสำหรับราคานะคะ เพราะว่าพี่ป้าน้าอาของนิชาก็คือขายไม้เก่าเหมือนกันนะคะ มาจัดโปรกันอยู่ที่ 150,000นะคะ ลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับ การขนส่งลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ คือว่า ลูกค้าจ่ายค่าขนส่งตามระยะทางของลูกค้านะคะ แล้วนิชาจะไปส่งเองนะคะ รถของนิชาเองนะคะ นี่เรามีรถเองนะคะ ลูกค้านะ ไม่ต้องกังวลว่า จะกลัวว่าเราจะฝากไม้ไปกับรถคันอื่นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราไปส่งเองแล้วก็ไปลงให้ลูกค้าพร้อมนะคะ ลูกค้า ค่าขนส่งก็ตามระยะทางนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็ทักมาได้นะคะ ลูกค้า โทรหานิชาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0640071199 แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วเราก็เจอกันนะคะ มาเจอนิชาได้ทุกช่องทางนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเฟซ ไลน์ TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าซึ่งเป็นช่องของนิชาเองนะคะ นิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้า แล้วเราก็รับสร้างบ้านด้วยนะคะ ลูกค้า นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิชาด้วยนะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ